เริ่มต้นนะครับ เราก็จะวาดสี่เหลี่ยมพองๆขึ้นมา หนึ่งรูปนะครับ จุด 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 จุดนี่คือสี่เหลี่ยมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่พองๆออกไปเป็นเส้นโค้ง เส้นโค้ง เส้นโค้ง และเส้นโค้ง ก็จะได้รูป สี่เหลี่ยมพองๆ ของเรานะครับ เสร็จแล้วทำไงใส่ดวงตา กลมๆรีๆตรงกลางเลยนะครับ แล้วก็เว้นขาวๆไว้นิดนึงเป็นแววตา นะ ข้างนี้เหมือนกัน เอาให้เท่ากัน เอาให้เท่ากัน นะครับ พอได้แล้ว ใส่จมูก สีดำ ตรงกลางนะครับ นี่ เว้นไว้เหมือนกันเว้นขาวไว้ตรงนี้เหมือนกันเป็น แสงนะครับตกกระทบ ต่อไปนะครับลากเส้นโค้งมาหาจมูก ลากเส้นโค้ง มาหาจมูก ไปสู่แก้มนะครับ ได้ส่วน พื้นที่ปากนะครับก็ใส่ ร่องจมูกลงไปแล้วก็ ใส่ปากเป็นโค้ง สองโค้ง นะครับ นี่ มาเราแลบลิ้น แชปนี่ นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อ ขาดหูไปใส่หู หมาเราเป็นหมา ลูกหมานะครับเราก็ วาดหูเล็กๆบางคนก็หูไม่ใช่หูตั้งนะครับเป็นหูพัน พันหูตูบมันก็จะตกข้างๆอย่างนี้ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับว่าใครชอบแบบไหนทำไปได้เลย นะครับ เสร็จแล้วใส่ ผม หนึ่งปอย นะ ได้ละหัว หัวหัวลูกสุนัขนะครับ เสร็จแล้วทำไง เหลือตัวตัวก็นี่เลยเล็งใต้ตาลงมา ประมาณนี้ แล้วก็มาเล็งให้มัน เอ่อ เป็นตัว ลูก ลูกหมานะครับแล้วก็จะเอาประมาณนี้ ประมาณนี้นี่ชิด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 ประมาณนี้นะครับ มาเริ่มกันเลย เราอยากให้ได้ตัวใหญ่ๆตัว ออกมาพองแล้วก็เข้าไป ออกมา แล้วก็โค้งเข้าไป นะ เสร็จแล้วก็ ขาหมาลูกหมามันจะใหญ่ๆกว่าขาหมาปกตินะ นี่ แบบนี้ แล้วก็ใส่เท้า ความจริงขาหน้าของหมามีห้านิ้วนะครับส่วนขาหลังมีสี่นิ้วนะ <laughs> คุณนับมาหมดแล้วล่ะ นะ <laughs> นะครับเสร็จละ นี่คือขาหมา ขาลูกสุนัขเสร็จแล้วใส่ท้อง ใส่ท้อง แล้วก็ ใส่ขนตรงหน้าอกหน่อย โอ้มีขนหน้าอกตั้งแต่เด็กเลยเว้ยสุนัขของเรา เนาะ ขาหลัง วาดพอ เห็นเห็นนะครับไม่ต้องชี้ออกมาเดี๋ยวมันจะ โอ้เป็นม้าท่าหมากำลังนั่งอะไรสักอย่าง <laughs> ถ้าหางชี้ตรงๆนี่ใช่เลยนะ เอ่อหางหมาหาง ลูกหมาครับ อืม อืม ลูกหมาไม่ต้องใส่กระพวนหรอกเนาะนะกำลังดีเอาละ นะครับ เสร็จแล้วครับลูกหมา ใครจะใส่หนวดใครจะใส่คิ้ว นะหมาบางคนมีจุดตรง ตรงตาใช่ไหมข้างบนตรงตาบางคนก็เป็น แว่นเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ใส่ได้ตามสบาย ส่วนหมาครูหมาครูมีอยู่สี่ตัว นะ เออช่างมันเถอะวุ่นวายมากตอนนี้นะ ก็ว่ากันไปนะเอาลองหัดวาดกันดูนะครับลูกหมาครับสวัสดีครับ